สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่คันหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้ได้เป็นตัว เคียวลิสนะครับ เคียวลิสพันลิตรนะครับนี่ ได้เป็นตัวหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งด้วยนะครับ สวยๆเลยคันนี้ คันนี้เป็นระบบแยกทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือขับสี่ได้ขับสองได้ แถมขับสี่ยังมียังมี diff lock ให้อีกนะครับ ก็คือเป็นตัวท็อปสุดเลย เนี่ยครับแถมคันนี้ได้เป็นหัวสองแถวด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าคันนี้จะไม่แรงแรงแน่นอนครับ ตัวนี้เคยลองแล้วก็คือ จัดสเปคกันนะครับก็คือ รอบเครื่องรอบเครื่องพันสาม นี่ครับทุเรียนสิบห้าเมตร ประมาณนะครับก็คือลองลองน้ำรถวิ่ง รอบเครื่องพันสามสิบห้าเมตรนี่เลยยอดหมดเลยครับ ถ้าจะไม่จัดสเปคก็รอบเครื่องประมาณพันห้านะครับถึงยอดทุเรียนเลย ก็คือจัดสเปคเนี่ยคือทำใบทำลิ้นอะไรเรียบร้อยแล้ว สนใจคันนี้ลองทักมาคุยได้เลยนะครับ อันนี้รถมาเดิมๆสวยๆเลย คันนี้ใช้มาเจ็ดร้อยชั่วโมงนะครับ อันนี้จะใช้เป็นเลนส์วายนะครับ เลยมองว่ารถยาวๆ นะครับแต่ที่จริงไม่ยาวเลย คันนี้ไม่ต่างจากหกร้อยเท่าไหร่เลยนะครับ เครื่องใหม่กิ๊บเลย เครื่องใหม่กว่านี้ก็เป็นรถใหม่แล้วคันนี้ ดูเครื่องดูยาง ดูรถเนี่ยครับว่า คันนี้ไม่มีการกอไม้นะครับเนี่ยดูยาง สวยๆเลย สนใจทักมาคุยได้เลยนะครับคันนี้ นี่ครับดูคัสซี ยังใหม่กิ๊บเลยนะครับ ไม่มีรอยผุไม่มีสนิมเลยนะครับคัสซีคันนี้ สนใจโทรคุยได้เลยครับคันนี้ เดี๋ยวผมจัดราคาพิเศษให้เลย ถ้าสนใจจริงเดี๋ยวผมจัดส่งฟรีให้ด้วยครับไม่มีปัญหา รถรุ่นนี้ไม่ได้หามาง่ายๆนะครับสภาพใหม่ๆนะ